KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่ากินแล้วนะครับ คนญี่ปุ่นบอกใคร และบอกทำไมก่อนจะกินอาหาร เชื่อว่าคอการ์ตูนญี่ปุ่นทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับฉากบนโต๊ะอาหาร ที่ทุกคนในครอบครัวจะมานั่งกินกันพร้อมหน้า ก่อนจะพนมมือแล้วพูดคำว่า กินแล้วนะครับ หรือกินแล้วนะคะ แล้วจึงเริ่มกินอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย การ์ตูนญี่ปุ่นแทบทุกเรื่องที่มีฉากล้อมวงกินข้าว ไม่ว่าจะเป็นชินจังจอมแก่น โดราเอมอน หรือว่าหนูน้อยจอมซ่ามารุโกะจัง ก็ล้วนมีภาพนี้ให้เห็น เมื่อแปลเป็นภาษาไทย ตัวละครเหล่านี้จะพูดว่า กินแล้วนะครับ ลากเสียงยาวเหยียดสดใส ยิ่งยาวเท่าไหร่ก็เหมือนยิ่งบอกความอยากกินมากเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วคำนี้ในภาษาญี่ปุ่นคือ อิทาดาคิมัส ซึ่งความหมายในคำนี้ไม่ได้หมายถึงการกินแล้วนะครับ อย่างที่แปลมาเป็นภาษาไทย หากเขียนด้วยตัวคันจิ อิทาดาคิมัส มีความหมายสื่อถึงการได้รับบางอย่าง และอาจหมายถึงสิ่งที่อยู่สูงเหนือหัวได้ด้วย ในอดีต เมื่อชาวญี่ปุ่นได้รับสิ่งของใดๆจากบุคคลผู้มีสถานะสูงกว่า ก็มักจะยกสิ่งนั้นขึ้นเหนือระดับศีรษะ เพื่อแสดงความเคารพและแสดงความขอบคุณ เช่นเดียวกับเมื่อได้กินอาหาร ก็เหมือนกับการได้รับของจากพระเจ้า ดังนั้นคำว่าอิตาดาคุ จึงเป็นคำถ่อมตนที่หมายถึงกินหรือได้รับ การเอ่ยคำว่าอิตาดาคิมัส ความหมายตรงตัวจึงไม่ได้หมายถึงกินแล้วนะครับ แต่หมายถึงการรับอาหารมื้อนี้ไว้ด้วยความถ่อมตน จากบริบทแล้วการกล่าวคำว่าอิตาดาคิมัส หรือที่เรามักแปลเป็นไทยว่ากินแล้วนะครับ จึงเป็นการเปล่งเสียงออกมาเพื่อขอบคุณที่ได้รับอาหารมื้อนี้ ขอบคุณทั้งคนที่มีส่วนในอาหารมื้อนี้ ชาวนา เกษตรกร ชาวประมง และคนเลี้ยงสัตว์ จนถึงคนปรุงอาหาร ซึ่งมักหมายถึงแม่ รวมถึงการขอบคุณวัตถุดิบในมื้ออาหารด้วย เพราะคนญี่ปุ่นเชื่อว่าไม่เพียงแต่สัตว์ต่างๆ เท่านั้นที่มีชีวิต แต่พืชผักผลไม้ก็มีชีวิตเหมือนกัน และมื้ออาหารแต่ละมื้อของเราก็คือการเสียสละชีวิตเหล่านั้นคำว่าอิตาดาคิมัสในแง่หนึ่งจึงหมายถึงการได้รับชีวิตของวัตถุดิบเหล่านั้น เพื่อต่อชีวิตของเราในแต่ละมื้อด้วยเช่นกัน ชาวญี่ปุ่นจะปลูกฝังให้รู้จักขอบคุณอาหาร กินอาหารด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนตั้งแต่เล็ก ในครอบครัวเองทุกคนจะต้องนั่งลงพร้อมหน้าที่โต๊ะอาหาร รอจนอาหารสำหรับทุกคนพร้อมแล้ว ก็จะพนมมือแล้วพูดคำว่าอิตาดาคิมัสพร้อมกันก่อนกิน จะไม่มีใครกินก่อนหรือกินทีหลัง ในโรงเรียนแม้กระทั่งเด็กเล็ก ๆ ก็จะต้องรอจนอาหารพร้อม แล้วพูดคำว่าอิตาดาคิมัสเช่นกัน แต่ปัจจุบันประเทศอื่นทั่วโลก และญี่ปุ่นเองก็กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางสังคมมากมาย ที่ทำให้หลายครอบครัวไม่ได้กินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนในอดีต หากแต่มนต์ขลังของคำว่าอิตาดาคิมัสยังคงถ่ายทอดความรู้สึกขอบคุณต่อมื้ออาหารตรงหน้าได้เป็นอย่างดีอยู่เสมอ
KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก